วันนี้เราก็ก็ไปที่ ร้านหนังสือนะครับ แต่เราไม่ได้พูดในคลิป เราใช้เสียงบรรยายครับ ก็ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับวิดีโอนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เรามีช่องใหม่ ชื่อว่า Special Channel Short นะครับ จะเป็นรูปภูเขาสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็ใบไม้นะครับฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ